ไม่ปลายิ่งดูพี่แดงต้อง
เย้แม่บ้านเอง
ไอ้นาหนูตึงคลันมาดัก
ในบ้าน
เดี๋ยวลองห้อยนี่ปะเนี่ย
แล้ว
ทางนี้ก็ขึ้นแล้วแหละ
อันนี้มันนาหรือมันสวนนี่
มันนา
มันนา
มันนาแต่อยู่ในน้ำครับ
จมน้ำแล้ว
ลิกลิก
เออไปจอจอจอนู่นเลยเถอะ
ถ่ายตุกมือแค่เรื่อง
หน้าหมู่บ้านแรงนี้
เนี่ยบะมัวเตะ อ่านจื้อจ้ะ อ่านเตอย่าพองนี่
เตเบอร์ทามันตรปจูราโมบาน
อย่าพองนี่นะ
ในคลิปจูร
มันบกมันบก
ปรับเอาไปจ้ะ
แต่เหมือนมันนา นี่เด่งได้อะตาเมียมือนี่ตึก
อ่าดัก
อืม
ตัวมาโนของขังมึง
ราเกมันจะรอนุ
รถ
รนุบาน
เออยรออกตูดเตียงมวยอันนี้มวย
ที่รถของของเนี่ยเราเอาจี
เออเนี่ย
สี่เก้ามาชมครับลงไม่ได้
បានហ្នឹងសិនបងហ៎គាត់នឹងហើយលិចបាន
การที่ตรังเชื่อรองก็ก็เอาไป
អីត គាត់ណាគាត់ឡើង
บ้านไฮดรอลิกได้ยังเน่าเนาะ
นี่ดาร์ของดาร์ก็คือจะเอง
បាននេះ
เวียมันอยู่ในโน้นแล้วจ้
การมีตรัง เป็นเรื่องที่จะ
ไฮดรอลิกน้ำตรงจ้
นี่จับจับดู
มือจับ
ได้ได้ที่
จับ
ได้ได้ที่
จับทุกมือ
ของเราเตะก็กองเดียว
วันก็บอก จับที่บ้านเนาะ
เออเด่นสนามเนาะ มาสี่คันครับช่วยไม่ได้สักคัน กู้มันบกครับแต่จมเหมือนมันนา
เออ บิดได้เด้อตามหมดบิดได้เด้อ
เริ่มบ่ เวียพลัดพลัดเวียพลัดเวียเอล
เต้กิน เอาตุ้นตุ้มแรกรถตาเมียฟังเด้อรถตาเมียมันกัดกลันเต้
กอลกอลกองจะเยี่ยต่อ
ดักว่าตาเมียละตาเมียจะมัดคิดได้ไงเนาะ
เอ๊ะทำอะไรที่ใด
ไอ้จีรุย
ลากสลิงยาวครับ นู่นสลิงอยู่นู่น อ่ะรอมือมา
มาไว้สัญญาณ
ไป ไปไป ไปไหน
ย้ำได้
อะไร
เชือกขาดนู่นสลิงขาดแล้ว
จมกระนม มาลากเพิ่มสองคันครับ อีกหนึ่งคันมาชมครับใหญ่เกินสี่เก้า อ่าเดี๋ยว เอาตึงสลิงก่อน ไปล้อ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  กังกังกัง ล้อล้อ เดี๋ยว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 ตรงนี้ มันจะจมก่อนนะรถไถนะ ไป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 เลยเลย เออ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  บากองเลย จมเด้อจมเด้อฝั่งนู้น